ผม Akangee จากเพจ Mahaheng ประกันภัยครับ วันนี้ครับมาแนะนำในเรื่องของรถของท่านนะครับ ที่มีหลายคันแล้วก็บางคันของท่านนะครับอาจจะไม่ค่อยได้ขับครับ ก็แนะนำว่าถ้ารถที่ไม่ค่อยได้ขับครับ ก็จอดในที่ที่มันปลอดภัยไม่โดนแดดครับ จะได้ใช้ได้นานๆนะครับ โดยเฉพาะการทำความสะอาด ดูแลรถเป็นประจำสม่ำเสมอไม่ว่าจะเป็นครับแบตเตอรี่ ยางรถยนต์ครับ แล้วก็ของเหลวในรถอะครับ และสิ่งสำคัญนะครับ เวลาจอดนานๆแบบนี้ครับ ไม่แนะนำให้ดึงเบรกมือเอาไว้ครับผม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับที่จะต้องมีครับ ก็คือเรื่องของประกันครับ อย่างน้อยมีประกันชั้น 3 ก็ยังดีครับ เพราะว่าอุบัติเหตุครับมีได้เสมอครับ อย่างน้อยครับถ้าเกิดว่าท่านนะครับ ติดเอาไว้ครับ ถ้าเกิดว่ารถของท่านยิ่งของท่านครับไม่ค่อยได้ขับอะครับ เกิดออกไปแล้วมีปัญหาครับรถเสียแบบนี้ครับ ท่านก็สามารถโทรศัพท์ครับ ติดต่อขอความช่วยเหลือจากศูนย์รับแจ้งครับของกับประกันที่ท่านซื้อเอาไว้ได้ครับ มีข้อสงสัยมีข้อแนะนำอย่างไรครับ สามารถติดต่อในเพจ Facebook Mahaheng ประกันภัยได้ครับผม พิมพ์ Mahaheng เป็นภาษาอังกฤษเว้นวรรคประกันภัยภาษาไทยขอบคุณครับ